ดกมากยาวด้วยเห็นไหมเอ่ย
ก้อยก็ใส่เมล็ดไปแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ
ไปกินก่อนอึช นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ก้อย ก้อย การ์เด้นค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ก้อยจะชวนเพื่อนๆไปปลูกหัวไชเท้าญี่ปุ่นนะคะ แบบหัวใหญ่แล้วก็มีหัวสีเขียวด้วยนะคะ รวมถึงการไปอัปเดตผักต่างๆในสวนค่ะ มีมันฝรั่ง แรดิช ผักชี เซลอรี่ หรือว่าขึ้นช่ายยักษ์ค่ะ แล้วก็ไปเก็บผักทำอาหารด้วย เนื่องด้วยช่วงนี้อากาศจะเริ่มเย็นลงนะคะ คนขี้หนาวอย่างก้อยก็ขาดไม่ได้คือซุปผักร้อนๆนะคะ วันนี้ก็จะทำซุปผักร้อนๆให้พี่โจน้องเกงกิรับประทานกันนะคะ ในครอบครัวเนาะ อยากใส่ผักในสวนเยอะๆค่ะ กินผักเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง ว่าแล้วก็เดี๋ยวไปทำสวนแล้วก็ไปเก็บผักกันค่ะ หลังจากที่ก้อยไปส่งน้องเก่งไปโรงเรียนแล้วนะคะ ก้อยก็จะรีบทำงานบ้านทั้งหมดในบ้านให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวก้อยก็จะรีบเก็บของแล้วก็เตรียมของเอาไปสวนมีอะไรบ้างก็จะมีน้ำนะคะ มีเมล็ดพันธุ์ผัก มีปุ๋ยค่ะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องมือเกษตรต่างๆนะคะ ใส่ไปท้ายรถแล้วก็ปั่นจักรยานไปที่สวนค่ะ ถึงสวนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำงานกันค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวก้อยจะปลูกเป็นหัวไชเท้าก่อนนะคะ วิธีการปลูกหัวไชเท้านะคะ ตอนแรกเราก็เตรียมแปลงก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้ใต้แปลงแบบนี้นะคะ หัวไชเท้าจะเป็นพืชหัว ฉะนั้นเราจะต้องกรองเอาพวกหินหรือว่าไม้ที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ หรือว่าชิ้นเล็กๆที่มันพอจะทำให้แบบว่า หินพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้หัวไชเท้าเนี่ยมันแตกหรือว่ามันไม่สวยหัวไม่ยาวไม่ไม่ชะลูดนะคะ อาจจะแตกเป็นสองสามแง่งก็ได้นะคะ เป็นไปได้เนาะ เราก็เอาออกให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ หลังจากที่เราเอาออกแล้วเนี่ยเราก็จะ ทำแปลงปกตินะคะ ก็คือพรวนดินตากดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้ในใต้ดินค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เนี่ยค่ะเป็น ก้อยใช้เป็นเทปนะคะเนี่ยขนาดแบบเนี้ยกดลงไปแบบนี้ค่ะ กดลงไปแบบนี้ ให้มันเป็นรอยเป็นร่องเป็นหลุมแบบนี้นะคะ หลุมนึงก็จะหว่านเมล็ดประมาณสัก สามถึงห้าเมล็ดนะคะ หว่านไว้กระจายกระจายรอบๆวงเนี้ยค่ะ เพื่อเวลาเขาโตแล้วเราจะได้ถอนแยกได้นะ ต้นไหนที่สมบูรณ์ก็เก็บไว้ ต้นไหนที่มันไม่ดีก็ถอนออกนะคะ หลุมเนี่ยค่ะ ประมาณสามเมล็ดนะคะ สามถึงห้าเมล็ด เราก็จะถอนออกให้เหลือแค่หนึ่ง หนึ่งเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ แต่ตอนแรกเราต้องหว่านไปใส่เมล็ดไปประมาณ สามถึงห้าเมล็ดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีเมล็ดพันธุ์มากหรือน้อยเนาะ เดี๋ยวก็จะใส่ไปประมาณห้าเมล็ดนะคะ เผื่อถอนแยกด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะที่นี่มันไม่ได้กางมุ้งนะคะ มันก็จะมีพวกศัตรูพืชเยอะแยะนะคะ ฉะนั้นเราก็จะหว่านเมล็ดไว้ให้มันเยอะมากมากกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ สำหรับแยกทีหลังเนาะ นี่ค่ะ ก้อยก็ทำไว้เป็นจุดเป็นจุดนะคะ เป็นหลุมเนาะ ประมาณนี้ หลุมนึงความกว้างก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเซนนะคะ ก็ประมาณเนี่ย ประมาณด้ามพลั่วนะคะ ด้ามพลั่วหรือว่าหนึ่งฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือแล้วก็วัดไปแบบนี้ค่ะเนี่ย หนึ่งฝ่ามือเห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็กว้างเหมือนกันนะคะ ยี่สิบคูณยี่สิบนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่เมล็ดกันค่ะ ก้อยก็ใส่เมล็ดไปแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้าเมล็ดแบบนี้ก็เอาดินข้างๆนะคะ กลบแบบนี้ค่ะ กลบลงไปแบบนี้ นี่ แล้วก็กดเอามือกดแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะรดน้ำก็ได้นะคะ หรือจะไม่รดก็ได้นะ ถ้าปลูกในช่วงของฤดูหนาวที่ญี่ปุ่นเราจะไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าใต้ดินมันมีความชื้นนะ และอีกสามวันฝนก็จะตกนะคะ ก็เลยจะปล่อยเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามือใหม่ก็อยากจะรดน้ำก็สามารถรดได้ทันทีเลยนะคะ ประมาณวันละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าแล้งมากเนาะ ถ้าไม่แล้งมากก็สองวันหนึ่งครั้งนะคะ ดูอากาศด้วยนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วพอโตสักระยะหนึ่งเราก็ถอนแยกนะคะ ถอนแยกประมาณ สองถึงสาม ครั้งได้นะคะ ไม่ต้องรีบถอนนะ เลือกต้นที่โตจริงๆ แล้วก็ถอนออกถอนออกนะคะ ส่วนใบแล้วก็ต้นอ่อนของหัวไชเท้าเราสามารถนำมาทำอาหารได้นะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ หรือว่าจะถอนและแยกไปปลูกที่อื่นก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ หัวไชเท้าสามารถถอนแยกได้นะคะ
หลังจากที่ก้อยปลูกหัวไชเท้าตรงนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก้อยจะไปถอนแยกหัวไชเท้าอีกแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งก้อยปลูกก่อนหน้านี้นะ แปลงที่ปลูกวันนี้จะเป็นแปลงปลูกเสริมค่ะ ปลูกชุดที่สอง เดี๋ยวไปดูผักชุดแรกค่ะ ว่ามีวิธีการถอนยังไง แล้วก็ดูแลผักยังไงบ้างนะคะ
และนี่ก็คือหัวไชเท้าประมาณสองอาทิตย์กว่านะคะ ประมาณน่าจะสองอาทิตย์กว่าเกือบสามอาทิตย์นะคะ ก้อยขอตีเป็นสามอาทิตย์เลยแล้วกัน เพราะว่าตอนที่ปลูกนี้ก้อยก็มีปลูกเสริมด้วยนะคะ มีต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็ก ก็จะมีเสริมๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก้อยก็จะให้ดูว่าหลังจากที่เขาโตประมาณนี้ค่ะ ประมาณคืบเนี่ย เราเอามือทาบไว้นะคะ ถ้าต้นสูงประมาณนี้เราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่ก้อยใช้ก็คือปุ๋ยขี้ไก่นะคะ เพราะว่าเป็นผักใบนะ ก็จะให้เขาบำรุงเป็นใบค่ะ ให้ใบเขาโตแข็งแรงก่อน สักประมาณสักสองสองประมาณหนึ่งเดือนกว่านะคะ ก้อยก็ถึงจะให้เป็นปุ๋ยเสริมหัว ปุ๋ยเสริมหัวเนาะ ก็สามารถที่จะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีปุ๋ยก็สามารถให้ปุ๋ยขี้ไก่แบบนี้ยาวเลยถึงเก็บเกี่ยวเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครที่มีปุ๋ยที่เสริมประมาณพืชหัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ได้นะ ซึ่งปุ๋ยเสริม พืชหัวก็จะซื้อได้ที่ร้านเกษตรทั่วไปนะคะ ก็อาจจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะแพงนะที่ญี่ปุ่นนะ ก็เลยก็จะอาจจะใช้นะคะปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยตลอดเลยนะคะ ใส่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือว่าสองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะคะ วิธีการใส่นะคะก็คือ ก้อยคลุมพลาสติกดำก็จะใส่แบบนี้นะ หยิบมาประมาณหนึ่งหยิบมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ใส่ตรงนี้นะคะ ยกยกพลาสติกดำขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็โรยรอบๆแบบนี้เห็นไหมคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งหลุมนะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ใบของ ใบของหัวไชเท้าเนี่ยมันจะเยอะเกินไปใช่ไหมคะ มันจะมีใบแก่ข้างล่างเห็นไหมคะ ใบแก่เราก็จะเด็ดออกเนี่ยประมาณ สองสาม ใบค่ะเพื่อนๆก็ลองดูนะ ตามความเหมาะสมเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ เด็ดออก แบบนี้ก็จะเด็ดประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาหญ้าออก แล้วก็ดินด้านล่างนะคะ ถ้าหัวมันเกยขึ้นมาก็ให้เอาดินทับลงไปนะคะ อันนี้หัวมันไม่เกยนะ เพราะว่าก้อยทับไว้ตลอด ก็จะพรวนให้เขานิดนึงแบบนี้ เดี๋ยวก้อยพาไปดูตรงที่มันหัวมันเกยนะคะ จะทำยังไงเนาะอืม โอเค เดี๋ยวก้อยดูอันที่หัวเกยนะคะ เพราะว่าก้อยก็ ก้อยก็ดูแลตลอดนะก็เลยไม่เกยนะคะ นี่มาดูอันนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็เพื่อนมองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวก้อยจะดึงออกมาให้ดูนี่ เห็นไหมเอ่ย อันนี้หัวมันเริ่มโตแล้ว อันนี้คืออันแรกที่ปลูกแล้วมัน มันโตนะคะ ถ้าอันที่สองที่ก้อยเสริมไปมันจะไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่ เนี่ยค่ะหัวมันเกยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก้อยใส่ปุ๋ยให้ดูนะเนี่ย ใส่ปุ๋ยแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ ดึงพลาสติกขึ้นแบบนี้ ขออนุญาต แล้วก็ล้วงแบบนี้ค่ะ แบบนี้ทำเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็เอาเนี่ยค่ะ พรวนดินแล้วก็เอาดินนะคะ เอาดินมาใส่นี่ใส่โคนแบบนี้ค่ะ ทับไว้ไม่ให้แบบ หัวมันโผล่ดินมากเกินไป หัวไชเท้านะคะ ถ้าโผล่ขึ้นมาเหนือดินเนี่ย เขาจะมีสีเขียว มันก็จะรสชาติเผ็ด แต่ถ้าหัวที่มันอยู่ข้างล่างสีขาวๆเนี่ย มันจะหวานนะคะ มันจะไม่ค่อยเผ็ด ก็เลยเนี่ยค่ะ พยายามเอาดินอย่างเงี้ยค่ะ ดินเนี้ย กบโคนให้เขาด้วยแบบนี้ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก้อยก็จะดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเก็บเกี่ยว ส่วนหัวไชเท้าที่ก้อยปลูกเนี่ยมันเป็นพันธุ์ใหญ่พันธุ์ญี่ปุ่นหัวมันจะใหญ่ใช่ไหมคะ มันก็ ประมาณสามเดือนนะสามเดือนหรือสองเดือนกว่าก็เก็บได้แล้วค่ะ ดูที่ไซส์ นะคะ ประมาณสามเดือนเต็มที่เลย ก็เลยเดี๋ยวก็จะต้องใส่ปุ๋ยประมาณสาม สามครั้งนะคะ เดือนละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็เดี๋ยวดูเวลาของก้อยก่อนเนาะนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ใครขยันมากก็อาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะคะ ต้นก็โตหัวจะใหญ่นะคะ ถ้าเกิดไม่ขยันมากก็สองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็โอเคนะคะ ไม่มีปัญหานะ นี่ค่ะ ก้อยก็จะทำทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก้อยจะอัปเดตมาให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะนะคะ นี่ก็คือมันฝรั่งนะคะ ที่ก้อยปลูกไว้เนาะ ตอนนี้งอกแล้วค่ะ เห็นไหมเอ่ย งอกออกมาขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวพอเขาได้คืบนึง เดี๋ยวก้อยจะเอาดินนะคะ มา มา มาคูนที่โคน มาคูนโคนให้เขาเนาะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดู ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็จะงอกแบบนี้ ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ดีค่ะ ประมาณ สี่ห้าวันเนาะ ห้าหกวัน ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็งอกดีทุกอันทุกหัวนะคะ นี่ อันนี้ต้นโตหน่อย เนี่ยค่ะ อืม ที่เพื่อนเห็นเป็นเมล็ดผักนี้ก้อยปลูกเป็นแรดิชนะคะ แรดิชปลูกเพราะว่าแรดิชปลูกแค่ ยี่สิบแปด วันก็ได้กินแล้วเนาะ ก้อยก็เลยหว่านทิ้งไว้นะคะ ตอนที่ฝังหัวมันฝรั่งตอนแรกอะค่ะ พอก้อยปล่อยทิ้งไว้นะคะ มันก็เลยงอกแบบนี้นะ เดี๋ยวพอมันได้กินแล้วก้อยก็ถอนออกนะคะ มันก็จะไม่มีนะ เอาไว้สำหรับแบบว่าเพิ่มผลผลิตในสวนนะคะ ดีกว่าปล่อยที่ทิ้งไว้เนาะ เพราะว่ามันฝรั่งมันงอกช้าอยู่แล้ว ช่วงนี้อากาศมันเย็นๆหน่อยค่ะ แรดิชอันเก่าเริ่มจะหมดแล้วนะคะ อันนี้ก้อยปลูกเสริมอันใหม่นะคะ เป็นแรดิชชุดที่สอง ก็เนี่ยค่ะ แรดิชของก้อยก็เริ่มโตแล้วนะ นี่ปลูกกับแครอทนะคะ แครอทก็เหมือนกันนะคะ ปลูกด้วยกันคู่กัน แรดิชกับแครอทเนี่ยค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะคะ จะได้มีกินต่อเนื่องกันไม่หาไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราใช้ทำกับข้าวทุกวันค่ะ ส่วนนี้ก็ต้นหอมแดงนะคะ หอมแดง ก้อยปลูกไว้กินหัวปีหน้านะคะ แต่ว่าจะกินใบสำหรับปีนี้นะคะ <laughs> ก้อยเก็บไปไว้นานแล้วนะ เนี่ย มีปลูกผักชีแซมด้วยนะคะ ผักชีพวกนี้ก็ตรงไหนที่มีที่ว่างก็จะแซมไปอะค่ะ จะได้ไม่ขาดตอน เนี่ย ตรงนี้ก็แซมอันใหม่แล้วนะ เป็นแรดิชนะคะ เนี่ย เห็นไหม แปลงนี้ แรดิช แล้วก็แครอท แล้วก็ขิงนะคะ แปลงนี้ ยาวไปเลย เนี่ยค่ะ ก็จัดแต่งต้นไปนะคะ ต้นไหนแบบต้นใหญ่ ใหญ่มากก็ไปกินนะคะ ต้นไหนต้นเล็กที่มันติดกันก็แยกออกนะคะ แล้วก็เอาดินกลบรากเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันโตขึ้นอย่างเงี้ย เราก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ใครชอบกินต้นเล็กก็เดี๋ยวเอามาหว่านเพิ่มอีกเรื่อยๆก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ถ้ารู้จักปลูกนะคะ ไม่อดไม่อยากเลยนะคะ อยู่ต่างประเทศก็เหมือนอยู่ไทยเลยค่ะเพื่อนๆ ผักไทยเพียบเลย มีเมล็ดที่มันยังไม่งอก มันทยอยงอกมาทีหลังก็มีนะคะเพื่อน ผักชีเนี่ย นี่ค่ะ ผักชีหอมๆเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ หอมมาก อืม เดี๋ยวเก็บใบ ขึ้นช่ายนะคะ ไปใส่ซุปหน่อย เดี๋ยวก้อยจะเอาใบล่างๆแล้วกันนะเอาใบล่างๆไปกินเนาะเนี่ยก้อยก็ได้เด็ดไปแล้วนะ ก้อยปลูกเอ่อขึ้นช่ายต้นนะคะ ขึ้นช่ายต้นใหญ่เนาะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเซลาเลีย ก็เดี๋ยวจะขอต้นที่มันแบบใบเล็กๆไปกินก่อน ไปใหญ่ไปข้างนอกเนาะ ข้างนอกข้างนอกไปกินก่อนนี่นี่อันนี้ เก็บไปประมาณสองสามใบก็พอแล้วค่ะ เอาไปใส่ซุปให้มันหอมๆ เก็บไปนะ นี่ดีกว่า เอาใบอันเนี้ยใบขอบๆมาละโอเค เอาไปสองใบก็พอละอันนี้ ต้นนี้ไปสองใบพอละ มาถอนแรดิชค่ะแรดิชแรดิชที่ก้อยปลูกเป็นพันธุ์หัวรีนะคะ หัวรีสีแดงชมสีแดงขาวแบบนี้ นี่คนละพันธุ์นะคะ มาดูว่าเขามีหัวแล้วหรือยังนะคะ ถ้ามีหัวประมาณนี้เพื่อนๆสามารถเก็บไปก่อนได้นะคะ อันนี้ไม่ถึง ประมาณ ประมาณสองอาทิตย์กว่าค่ะสองอาทิตย์กว่าก็ขึ้นแบบนี้แล้วนะ ไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะเพื่อนๆ มันก็จะมี ประมาณสองอาทิตย์มันก็จะเริ่มมีหัวแบบนี้ก็ก็จะเก็บอันที่มันลงหัวแล้วไปกินก่อนนะ เพราะว่ามันจะเต็มแน่นไปหมดนะคะ ก็ วิธีกินก็ต้องถอนเรื่อยๆค่ะ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าก็จะได้กี่หัวเนาะวันนี้ บางหัวก็ยังเล็กอยู่ก็ยังไม่เอานะ นี่ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมมันยังเล็กอยู่นี่ อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ยังเล็กอยู่นะ อย่างเงี้ยยังเล็กอยู่ เดี๋ยวไปดูอันที่มันแบบพอกินได้ถอนเลยค่ะ ไม่เอาไว้นะ เดี๋ยวมันจะ แก่ เดี๋ยวมันจะแก่ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมลงสองหัว อันนี้ลงหัวหนึ่งหัวนี้ยังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อันนี้ โอเคนะ เนี่ยหัวแบบเนี้ย ก็กินได้นะคะเพื่อนๆ มีหัวสีม่วงด้วยเหรอ มีสีม่วงติดมาหน่อยนึง เนี่ยค่ะ กินกับส้มตำนะ แซ่บๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มีหัวใหญ่นะ ก็เอาหัวใหญ่มา อันนี้เป็นพันธุ์หัวกลมนะ มีหัวกลมด้วยนะคะ หัวกลมก็มีหัวเล็กแหลมก็มีนะคะ ปลูกแรดิชง่ายมากค่ะ กินก่อน ไปกินก่อน ไปกินก่อน เดี๋ยวมันจะ แก่ ประมาณนี้นะ แปลงนี้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เนี่ย วันนี้ได้ประมาณนี้นะคะ หอมยาวญี่ปุ่นไปด้วยนะคะ ไว้ใส่ซุปนะคะ ใส่ซุปจะอร่อยมาก เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ใช้พลั่ว ขุดเลยค่ะ ขุดเพื่อเอารากของเขานะคะ ถ้าเราไม่ขุดมันจะขาดนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เราดึงอ่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาต้นใหญ่ๆไป นี่ค่ะ เห็นไหม ยาวมาก เอาอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นเอาต้นนี้แหละ ข้างๆกัน ต้นยาวๆ ใหญ่ๆ ไปกินก่อน อึช นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ หอมยาวญี่ปุ่น ยาวมาก เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะกินนะคะ เราก็จะปอกเอา ให้มันขาวๆ พอเราขุดมามันจะเป็นสีดำๆแบบนี้ใช่ไหมคะ มันไม่สวย เราก็จะปอกนะคะ โดยเอาเปลือกเนี่ยค่ะ ใบล่างๆ ที่สุดที่มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ดึงออกมาแบบเนี้ย ลอกแบบเนี้ยค่ะ นี่เราก็จะได้ก้านอวบๆขาวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ไปล้างอีกหน่อยก็กินได้แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนี่ เดี๋ยวก็จะปอกให้เพื่อนอีกอันหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ เก็บมาสกปรกก็เอาใบล่างๆ สีเหลืองๆเนี่ยนะคะ เนี่ย แล้วก็ลอกเลยค่ะเพื่อนๆ ลอกให้ออกแบบนี้ ชุบ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ขาวยาวสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ หอมยาวญี่ปุ่น
ทำงานเก็บผักเพลินเลยนะคะ ตอนนี้ได้เวลาบ่ายสองโมงแล้วค่ะ ต้องรีบกลับบ้านนะคะ เพื่อไปรับน้องเก่งที่โรงเรียนค่ะ เดี๋ยวต้องไปเก็บผักที่บ้านต่อนะคะ
เดี๋ยวก้อยจะไปเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ตอนนี้อยู่ชั้นสองค่ะ ถั่วฝักยาวที่เขาเลื้อยขึ้นมา เขาจะเลื้อยขึ้นมาอยู่ชั้นสองนะคะ ตรงปลายยอดอะค่ะ ตอนนี้เก็บได้แล้วนะ หนึ่งฝักก็น่าจะประมาณ อ่ะ หนึ่งช่อนะคะ มีหนึ่งช่อ ประมาณน่าจะสองฝัก พอดีก้อยเอาที่นอนมาตาก อยู่ตรงนี้นะ นี่ ชึบ เห็นไหมคะ เพื่อนเห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนี้ยังเล็กอยู่ยังจิ๋วอยู่นะ เดี๋ยวก้อยจะเอาออกไปฝั่งโน้นนี่แบบนี้ค่ะ ให้เขาแบบอยู่ทางโน้นนะ ส่วนที่เราจะเก็บกันอยู่เนี่ยค่ะ นี่นี่มีอยู่สามมีอยู่สามลูกด้วยกันนะคะ แต่มันจะมีสองอันที่มันใหญ่ ส่วนอีกอันนึงมันยังอีกฝักนึงอะค่ะ มันยังเล็กอยู่เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดกมาก ยาวด้วยเห็นไหมเอ่ย ยาวมากเห็นไหมคะ นี่ สุดปลายอยู่นี่นะคะ นี่นี่นี่ยาวประมาณ ประมาณน่าจะครึ่งเมตรอะค่ะ น่าจะเลยครึ่งเมตร น่าจะประมาณหนึ่งเมตรอะหนึ่งเมตรได้ไหมอะอืม มากเกินมากกว่าครึ่งเมตรค่ะ ก็ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเก็บกัน นี่ เห็นไหมคะ ถั่วพันธุ์นี้ชื่อว่าถั่วเส้นนะคะ ก็เอาเมล็ดพันธุ์มาจากประเทศไทย แล้วก็ปลูกที่ญี่ปุ่นปรากฏว่ามันทนหนาวได้ดีมากนะคะ ตอนนี้เดือนสิบเอ็ดแล้วนะคะ เนี่ยก็ใส่เสื้อหนาวแล้วนะ มันยังมีฝักให้กินอยู่เลยเนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วก็เห็นไหมคะ เราเก็บไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้ทำอาหารประมาณ สองสาม วันมันก็ไม่ฝ่อค่ะ พันธุ์นี้ พันธุ์นี้แข็ง เนื้อแข็ง ฝ่อช้า เนี่ยเดี๋ยวอีกอันนึงก้อยก็จะปล่อยไว้ข้างล่าง ให้เขาเป็นแบบฝักยาวฝักใหญ่นะ นี่ค่ะ ก็จะบอกว่ามันมีอีกเยอะมากเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้ก็มีนี่ ใต้หน่อย แล้วก็ข้างหน้าข้างล่างก็มี แต่ว่ามันอันเนี้ยค่ะ เก็บได้แล้ว ได้แล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้แม่ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้แม่ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราพาแกงกีไปห้องน้ำนะคะ โมเมจินะ สวยมากเลยค่ะ แดงใช่โมมิจิก็คือดอกไม้สีแดงนะคะ ส่วนไอ้ต้นสีเหลืองเนี่ยคือต้นแปะก๊วยนะคะ ใบแปะก๊วยเนาะ ก็เรียกว่าอิโจนะคะ อิโจเป็นภาษาญี่ปุ่นเรียกก็คือต้นแปะก๊วยนะคะ อิโจโนกิแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะ สวยมากๆเลย อยากให้มา อยากให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันจังเลยค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ